ไปเยอะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
เอาค้างอีกแล้ว
ว่ามันแบบตัวแบบแม่ที่ตัวมันแบบเกิดมันเยอะเลย
เออไอ้สัตว์กูยอมมึงเลย
เดี๋ยวเกิดยี่สิบตัวกูอ่ะ
ไอ้แม่งเยอะชิบหาย
ก็ไปยิงไก่ก็อย่างเยอะเลยจุดเกิด
เมื่อวานเราก็แพ้
แม่งเยอะจริงเนี่ย
คนเราน้อย
สองวันติดแล้วเราไปใช่
เดินกลับข้างเขา
เกมนี้มันมันต้องใช้จำนวนคนความเก่งอย่างเดียวไม่ได้
พูดอีกกระทุกอีกนะ
รวมรวมตัว
บอกอยู่จำนวนคนเยอะกว่ามีแชร์ไปกว่าครึ่งแล้ว
ยาม
จำนวนคนเยอะกว่าแต่ไม่มีฝีมือเท่านั้นนะ
ยาม
ที่ผมยิงที่เต็ม
จะกับไอ้กับเซฟอะเควิวมีรถนะเซฟฟาร์ม
กูได้ทีมาว่ะไอ้กลัวไม่มีคนตายไอ้กลัวไม่ฟันคนตาย
พี่ฟ้าแต่พี่ฟ้าบอกด้วยนะว่าเซิร์ฟฟาร์มมันไหน
อ่ากูได้ทีเมื่อกี้ไงเฮียกูลงคนเดียว
พี่ฟ้าเขาชื่อนะ
ไปตายสอง
เขาชื่อเซิร์ฟฟาร์มกดรหัส
ปั๊มรถที่หายเลยนะเมื่อกี้
พี่ฟ้า
โอ้ย
เหี้ย
โอ้เอาคาราน่าลงอ่ะปั๊ม
พี่รวมร้อยแปดสิบใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอเก็บ
ดำว่าไงพี่ดำตายไปรอบอะ
โอ้กูตายเป็นสิบเลยเฮีย
ผมตายเป็นสิบอ่ะ
ตายแต่สไนพี่ด
เฮียกูยืนเก็บของ
มันเวอร์เซิร์ฟนี่มันเวอร์
พอเก็บ
มาร์คมาร์ค
พอเก็บเสร็จแล้วแตกอีกเฮีย
ว่า
เธอฟาร์มกูเลย
โอเค
มา
เฮ้ย